psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ เป็นความพิเศษในทุกๆวันอังคารค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมออกมาพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษนะคะ ที่มีมุมมองในเรื่องของการดำเนินชีวิตและการทำธุรกิจ และวันนี้ค่ะเรามีโอกาสดีที่มาไกลถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และอยู่ในบรรยากาศของปราสาทเมืองต่ำค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษคนนี้นะคะ ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวในการใช้ชีวิต และมุมมองดีๆ ที่เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณผู้ชม พบกับแขกรับเชิญของนิกในวันนี้พี่เชอรี่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะคะเรามาที่ปราสาทเมืองต่ำและใครมาบุรีรัมย์เนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแหละ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีปราสาทเขาพนมรุ้ง
ครับ
คนเยอะมากเลยนะคะ เราไปตอนแรกว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นั่นนะคะ แต่คนเยอะโอ้ไม่สะดวกมาที่นี่ดีกว่า วันนี้เราจะมาขออนุญาตพูดคุยนะคะ เรื่องราวชีวิตของพี่เชอรี่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งคนเพราะเท่าที่นิกคุยนะคะ เป็นหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ชีวิตในการทำงานมีผ่านอาชีพเยอะแยะมากมาย
ครับ
ในแต่ละ step ของการใช้ชีวิตเองเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะรอโชคชะตาเท่านั้น แต่พี่เชอรี่เป็นคนที่แบบว่าจะต้องคิดและก็ทำอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อยากให้พี่เชอรี่เล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเราเป็นคนจังหวัดหนองคาย
ครับ
อ่าและก็ต้องเข้าไปทำงานในกรุงเทพเหมือนอย่างเด็กแบบว่าเออต่างจังหวัดทั่วๆไปหลาย ๆ คนนั่นแหละแต่
ใช่ที่อยากเข้ามา
ใช่แต่การทำงานในกรุงเทพของแต่ละคนอาจจะไปเอ่ออยู่กับพี่อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสว่าเราจะไปพบเจออะไร แต่ของพี่เชอรี่นี่มันมี
ครับ
step ยังไงบ้างอะคะ
ก็ช่วงนั้นที่เรียนจบปวชเสร็จ เผอิญว่าคัดเลือกทหารเสร็จ จับใบดำใบแดง
ค่ะ
ก็ได้ใบดำ
อืม
เสร็จแล้วก็ช่วง จังหวะพี่ชายลงมาพอดี
ค่ะ
พอดีเขาเลยชวนชวนว่าให้ให้ไปลองทำงานที่กรุงเทพไหมลองดูไหมเดี๋ยวไปนอนพักกับเขาดู
ค่ะ
ก็เลยช่วงนั้นก็ก็เลยไปเลย
อืม
พอไปเขาเขาก็ไปเสร็จเขาก็หางานทำให้ด้วย
ค่ะ
ไปอยู่โรงงานพลาสติกพอทำไปได้สักพักคือคือทางทางเจ้าของโรงงานเขาเห็นเขาเห็นว่าเออเรา
ค่ะ
ทำงานไม่หยุดเลย
อืม
ไม่มีวันหยุดวันที่ผมก็ไปทำนะ
อ้าวเขาไม่ให้หยุดเลยเหรอ
เขา ก็ก็ก็ผมผมไม่หยุดเองเขาให้หยุด
<laughs> อ่ะโอเค
ก็คือได้สองแรงเขาไป
ค่ะ
ก็ไปทำพอทำไปเรื่อยๆเขาก็เลยเลื่อนตำแหน่งให้เป็นฝ่าย เช็คสต็อกให้เขา
อือหือ
เช็คสินค้าว่าตัวนี้ สินค้ามีกี่ชนิด
ก็เรียกได้ว่าเป็น
ครับ
step ของการทำงานแหละนะคะก็คือมีความรับผิดชอบมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นเงินเดือนก็มากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
แล้วมันมาจบนะตอนไหนถึงเราจะต้องเปลี่ยนจากโรงงานที่เป็นพลาสติกออกมาทำอย่างอื่นนะคะ
ก็ตรงนี้ก็คือว่ามันมีเหตุหนึ่ง คือลงคนงานด้วยกันเนี่ย
อ่าฮะ
คือเขาเขาจะเป็นคนคนที่ว่าคนนี้เขาจะเป็น ทุกคนเข้ามาต้องต้องไปหาเขาก่อน
อ๋อเหมือนอารมณ์แบบว่าเขาเป็นขาใหญ่ประจำก่อนหน้านี้อื
เพราะว่า ใช่ขายใหญ่ประจำในโรงงานเลยใครก็เป็นซูฮกให้เขาอย่างเงี้ย
มอืมอืม อ๋อ โอเค
ผมผมก็วันนั้นกลับมาเหนื่อยๆเขาก็มาเรียกผมมาหา
ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ไอ้น้องพี่หิวน้ำ
อ้า
เขาว่าอย่างงี้ผมว่า
เออเออเออ
ขอตังค์หน่อยดิ ไม่มีตังค์เลยพี่ผมว่าอย่างเงี้ยไม่มีตังค์เลยเขาก็ตบหน้าผมเลย
ค่ะ
ตบ ไปอย่าง
เออ
ทีนี้ ผมก็โมโหจนกันโมโห ฉุน แล้วก็เตะคืนไปหน่อย
เออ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 
เตะคืนไปทีเดียว
เออ
ทีนี้ไอ้เจ้าของโรงงานก็วิ่งมา
ค่ะ
วิ่งมาห้ามว่าอย่าไปวุ่นวายกับคนนี้
อืม
เดี๋ยวโรงงานจะวุ่นจะยุ่งด้วยเขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอได้สักพักเขาก็เลยเอาผมเนี่ย ส่งออกไปทางหลังโรงงาน
เออ
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลย ไม่ได้ไปทำเลยไปหางานใหม่
ค่ะ
ช่วงนั้นก็ตกงานอยู่สองวัน
อ่ะ
สองวันก็เลยไปซื้อใบสมุด
อ๋อรับสมัครงานอ่าอ่า
สมัครงานครับไปเปิดพอดีเห็นโรงงานใหม่เปิดเป็นตะกร้อ
ค่ะ
มาราธอน
เป็นตะกร้อพลาสติก
เป็นตะกร้อพลาสติกที่เปลี่ยนจากหวายเป็นพลาสติก
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
ทีนี้ก็เข้าไปไปสมัครก็เริ่มต้นก็จะเป็นไปนั่งสานก็ทำทำได้เป้าเขาตลอด
ค่ะ
ได้เป้าเลยทีนี้เขาก็เลยปรับให้ผมมาเป็นผู้ผู้ผู้เช็คสต็อกให้เขา
อ่าเลื่อนระดับ
ครับ
อืมแล้วพอจากโรงงานตะกร้อแล้วมาทำอะไรต่อจนถึงแบบว่าโอ้โหทำมาแบบผ่านมาหลายอาชีพเยอะแยะมากมายจนถึงขั้นต้องมาอยู่ลำปลายมาศนะคะ
ทีนี้ ครับทีนี้ว่าออกจากตัวนี้ก็มีพี่ชายพอดีเขาไปทำงานอยู่ อยู่ ข้าวถุง
อ่ะ
อยู่ข้าวถุงพอดีคนพนักงานแมคเคนเจอร์เขาขาด
ค่ะ
เขาขาดก็เลยโทรมา เขาโทรมาว่าเดี๋ยว มาทำงานด้วยกันดีกว่าเวลาไปทำงานก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับเขาไม่ต้องเสียค่ารถ
อ่าฮะ อืมอืม อืมอืมค่ะ
เมล์ไปเองกินข้าวเองเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็เอาตรงลงก็ไปทีนี้ผมก็เลยไปลาออก ทางทางบริษัท เขาก็ ถ้า ไปให้ได้นะไปไม่ได้ก็กลับคืนมาหาใหม่ก็ได้แต่ว่าอย่างนี้
อ๋อ
ผมก็เลยว่าครับผม
ค่ะ
ก็ให้ผมลองหน่อยเพราะว่าอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยกลับ ไปทำที่กับพี่ชาย
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นข้าวถุงทีนี้เขาก็ พอดีสดจากตรงนี้ ประมาณสัก เอ่อ สองปีสามปีได้ทำอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ทำสองสามปีเลย
ครับ
แล้วมีช่วงไหนที่บอกว่าอุ้ยมีถึงขั้นที่เอ่อมีเงินฟู่ฟ้าได้จากการขายหุ้นนี้มันมายังไงอะคะ
โอ้ทีนี้มีพี่สาว
อ่าอ่า
พี่สาวเขาเขาจะจะเป็นลักษณะที่ว่า เขาไปทำงานอยู่ เงินไอ้ไทยสมุทร
ค่ะ
เป็นพนักงาน
อืม
ทีนี้ว่าไทยสมุทรเขาจะมีเขาจะมี ลูกข่ายเป็นบริษัทอีกต่างหาก
อืมอืม
ที่ว่าคล้ายๆว่าเขามาขอตั้งเป็นเงินทุนหลักทรัพย์
อ๋อค่ะไทยสมุทรนี่คือประกันชีวิตใช่ไหมที่เราเข้าใจแต่มันจะมีลายธุรกิจของเขาในเรื่องของการซื้อหุ้นขายหุ้นมีเงินทุนหลักทรัพย์อะไรพวกนี้ด้วย
ครับ ประกันชีวิต ครับ ครับของเขา ครับครับ ครับครับทีนี้เผอิญว่าพนักงานเขาขาด
ค่ะ ค่ะ
เป็น messenger ส่งส่งใบหุ้นให้ลูกค้า
อ่าคือเราเป็น messenger ที่ส่งรับส่งรับส่งอย่างนั้นบริษัทหนึ่งไปบริษัทหนึ่งธนาคารหนึ่งไปธนาคารหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเริ่มเล่นหุ้นบ้างแหละ
ครับ อ๋อทีนี้พนักงานคนที่เอ่อเคาะหุ้นน่ะ
ค่ะ
คนที่เคาะหุ้นทีนี้เขาก็เลยมาชวน
อ่าฮะ
หุ้นกันไหมอ้าวคนละเท่าไหร่ดีคนละห้าพัน
ค่ะ อ่า
อ้าวเอาก็เอา ผมก็ว่านี่คนละห้าพัน
ค่ะ คือเราก็เล่นตามเขาแล้วเราก็ได้เงินก็เยอะ
เลือกตามเขา ได้ เงินก็
มันก็น่าจะดีนี่แล้วยังไงมันมีจุดเปลี่ยนอะไรตรงไหนอะคะ
จุดเปลี่ยนตรงที่ว่าคือการทำงานแล้วมันมันเลิกดึกรถมันติดกลับคือกลับถึงบ้านเนี่ยเลิกเลิกเลิกประมาณ สี่โมงสี่โมงก็มา
อ่าฮะ
สี่สี่โมงครึ่งช่วงนั้น
ค่ะ
บางทีเขาก็ มีให้ทำโอทีด้วย
อ๋อตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีเวลาสำหรับตัวเองแล้วตอนนั้นมีครอบครัวหรือยังมีแฟนหรือยัง
ตอนตอนที่อยู่หลักทรัพย์เนี่ยช่วงนี้ฮะแต่งแต่งแต่งช่วงนี้ครับ
อ๋อแต่งงานแล้วอ่า
แต่งแต่งแล้วฮะช่วงนี้ช่วงช่วงที่อยู่หลักทรัพย์มีแต่งละ
อืม อ๋อก็เลยอยากมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นก็แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วแล้วยังไงเราถึงเปลี่ยนอาชีพใหม่เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็พอดีพี่ชายเขาเขาได้ ทำยอดได้ไปอเมริกาไปเที่ยวอเมริกาเป็นเป็น
คือพี่ชายเป็นคนทำงานบริษัทอยู่แล้ว
ครับเป็นเป็นพี่เขยนะฮะเป็นพี่เขย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ แกทำไปก็ไปอเมริกาผมก็เลยตื่นนอน ตีสี่ครึ่งเลยวันนั้นอ่ะ
อ่าอ่าตามปกติของเรา
ตามปกติของเราพอดีแกก็เตรียมตัวจะออก
อืม อืมอืม
ไปขึ้นเครื่องพอดี
ค่ะ
ก็เคยมานั่งคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมอืมอืม
คุยกันเรื่องเรื่องว่าเอ้ยทำไมต้องตื่นขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็กลับเวลานี้
กักดึกอืม
แล้ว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 จะเอาเวลาไหนพักวะเนี่ย
อืม
เขาถามอย่างนี้
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ก็ ไม่พูดอะไรก็
อืม
ก็เวลานี้นะเพราะว่าผมมันยังไงอ่ะมันไม่มีงานที่อย่างอื่นที่ไปทำแล้วผมว่างี้
อ๋อเออ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ไปอยู่ ระเมมาศบุรีรัมย์ดีกว่า
อ่า
ก็มาอยู่ตรงนั้นก็จัดแจงไม่รู้ก็ก็คุยกันว่าช่วงนั้นก็มีเงินติดกระเป๋ามา อยู่สามหมื่น
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทซื้อของมาขาย
อืม ซื้อของมาขายซื้ออะไรอะคะ
ซื้อพวกน้ำตาลผงชูรสรสดีขนมห้าบาทขนมขบเคี้ยว
พวกของชำเงี้ยเหรอ
ของชำนี่แหละหลังจากพอตรงนี้เข้าที่ ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่หรอกเอา
ค่ะ
ผมก็เลยไปมาทำงานที่ซิงเกอร์ทำงานก็ มา ไปกับเขาไปขายตู้เย็นขาย tv
อ่าอ่า ค่ะ
ขายพัดลม
ค่ะ
เครื่องซักผ้าเขาก็ใส่กระบะไปเลยนะ
เออใช
ตามแล้วก็เดินตามหมู่บ้านไปทำอยู่สามปี
่ โอ้สามปีแปลว่าก็
ทำมาสามปี
ก็เก่งมากเลยนะ
สามปีช่วงนั้นมันจะเป็นการที่ว่าอึดอัดทำงานทั้งสองสองฝ่าย
อือหือ
ทำซิงเกอร์แล้วก็ขายของชำพอพอเราไปตรงนี้ได้ดีปั๊บเราก็ลาซิงเกอร์
อืม
ก็มาอยู่เต็มตัว
เราก็เล่ขายแบบนี้เรื่อยๆ
ครับ
แล้วแล้วยังไงเห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยมีช่วงของการขายแม้กระทั่งรถด้วย
คือขายภาคหลังเนี่ยเวลาขายเข้าไปช่วงช่วงนั้นคนกำลังต้องการรถที่จะ
ค่ะ
ไป มาขนข้าวกันเยอะ
อ๋อเออเออใช่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเขาอยากได้รถกระบะ
ปิกอัพอืม
ปิกอัพกระบะอย่างเดียวเลย
ค่ะ แล้วเขาถามซื้อเลยเหรอ
ก็ไม่ถามซื้อหรอกแต่ว่าผมขับไปไปขายของให้ร้านค้าเสร็จแล้วลูกค้าคนนี้ที่เขาอยากได้เนี่ยเขาก็เดินมามาคุยกับผม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ว่าเออรถสวยดีเนาะ
อ่าฮะ
เนี่ยเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยผมก็สตาร์ทเครื่องให้
อ่าฮะ
เครื่องเออเครื่องนิ่มดีเนาะ
ค่ะ
เขาก็มองดูช่วงล่างแข็งหมดสีสวย
เออเออ
ขายไหมเนี่ยเขาว่าอย่างนี้
<laughs> เออ
ผมผมก็ตกใจอึ้งเลยเออผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอก่อน
แล้วก็ เออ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  เออขอเวลาไปคิดเหรออ่า
ขอเวลาผมคิดก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาที่บ้านผมก็ได้ผมว่าอย่างนี้ผมตื่นเช้ามาเขาก็มาจริง
อืม อืมอืมอืมแปลว่าอยากได้
เข้ามาก็เลยคุย ก็เลยคุยกับแฟนแฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวดิ
ค่ะ
โทรถามรถก่อนว่าเขามีรถไหม
อ๋อแปลว่าเราก็มีแหล่งที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนเอารถคันใหม่มาได้เช่นเดียวกัน
ครับพอขายคันนี้ปุ๊บ
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ต้องได้รถคันนี้มาเพื่อเราจะได้ใช้งานก็เลยเขาบอกว่ามามีอ่ะขายเลย
เออเออ
ขายเลยก็ผมก็ขายเลย
แล้วเบ็ดเสร็จในการที่เราขายรถลักษณะเนี้ยกี่คัน
สิบคัน
สิบคันเลย
สิบคัน
แล้วมาถึงช่วงไหนที่บอกว่าหยุดและพอและในการการเร่ในการขายของลักษณะนี้แล้วมาอยู่ที่ร้านอย่างเดียวอะค่ะ
ขายมากขึ้น
อือหือ
มากขึ้นทีนี้เบียร์พวก พวกจำนวนเบียร์เนี่ยนะฮะช่วงนั้นขายดีมาก
อืมอืมอืม อื
ผมลงทีเป็นพันๆเลยนะเป็น้พันๆลังเลยช่วงนั้นน่ะ
ม โอ ค่ะ อืมอืม
เป็นพันๆลังทีนี้ คนช่วยก็ไม่มี
ค่ะ
พอคนช่วยไม่มีผมยกเอง
อ่าอ่าอ่า
ยก เอารถใส่มาสองร้อยลัง
ค่ะ
ผมยกคนเดียว
อือหือ
ลงมาในบ้าน
อื ม
ยกจนเลือดกำเดาตัวเองไหลมายังยังไม่รู้เลยว่าเลือดกำเดาผมไหลลงไป
เหรออุ๊ยคุณทำงานหนักมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ไปลูบปั๊บนี่เอ้ยเลือดใคร
อ่าอ่าอ่า
พอพอพอไปดูไปดูมาเอามืออย่างนี้แต่แต่เอาเลือดเราเองนี่เหรออย่างเงี้ยอยู่คนเดียว
อ่า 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 ค่ะ
มือนี่เขียวเลยอ่ะเขียวแขนเขียว
โห แล้วเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าโอ้โหพอแล้วกับการที่เราแบบว่าทำงานหนักลักษณะเนี้ยมาตลอดเพราะจริงๆแล้วเราเองเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่หยุดคิดเลยในการที่จะสรรหาอะไรต่างๆมาขายเพื่อให้ได้กำไรหนึ่งแหละเพื่อให้ปลดหนี้สองก็คือเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยเติบโตขึ้นดูดีอยู่สบายมากขึ้นเงี้ยค่ะ
ก็มาดูเพิ่มเติมจากการเปลี่ยน อยากจะมาขายจานดาวเทียมพวกนี้แหละ
อืม
ลองดู ทีนี้เริ่มต้นก็ไม่ได้ว่าจะจะขายจานดาวเทียมนะ
ค่ะ <laughs>
ปัญหามันอยู่ที่ว่าแฟนเขาติดหนัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นประเด็นนะคะก่อนที่จะมาเข้าสู่ธุรกิจของจานดาวเทียมเนี่ยแต่เรื่องราวของผู้ชายคนนี้กับการที่เป็นคนที่ไม่หยุดคิดเลยในการที่จะค้นหา สินค้าต่างๆมาขายนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยผู้บริโภคได้มาซื้อสินค้าของเขานะคะแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยมาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะอยู่กับพี่เชอรี่ค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเราเรียนรู้และก็ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้จากอาชีพต่างๆที่เขาได้ผ่านมานะคะรวมถึงมุมมองความคิดในการที่จะพัฒนาตัวเองทำให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะในการที่จะทำ หน้าที่ทำงานแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็แบบว่ามีความคิดเป็นของตัวเองและก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาจนตอนนี้ค่ะมีร้านขายของชำที่ใหญ่โตและในขณะเดียวกันเริ่มที่จะเข้ามาทำธุรกิจจานดาวเทียมแล้วแต่จุดเริ่มต้นมันไม่ได้ธรรมดาเหมือนกับช่างคนอื่นๆมันเริ่มมาจากคุณภรรยาของเราเนี่ยแหละ
ครับ
อ่าอยากดูทีวีแบบชัดๆแต่มันต้องเกิดปัญหามาก่อนแน่นอนยังไงบ้างคะพี่เชอรี่
มี ช่วงนั้นเขาก็ติดหนังละคร
อ่าฮะ
ติดละครดังมากช่วงนั้น ทีนี้ว่าตอนนั้นก็ติดระบบเคเบิล
ค่ะ
ท้องถิ่นอยู่ ทีนี้ วันเกิดเหตุก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันอวสานของละครเรื่องนี้
<laughs> วันเกิดเหตุก็คือ
วันเกิดเหตุ
ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
เออ
เปิดมาช่องสาม
ค่ะ
ไม่มีภาพ
จอดำ
จอดำ
โอ้โหเคเบิลทำไมทำกับฉันอย่างนี้
ไป ครับไปช่องห้ามี
อืม เออ
ช่องเจ็ดมี
โอ้โห
อืม
ดันมาดำตามช่องที่จะดูซะด้วยอ่า
โทร ครับ ครับ ทีนี้เผอิญว่าแกก็ฉุน
ค่ะ
โทรกลับเข้าไปหาไอ้เคเบิล
เอ่อเคเบิลอาเจ้าของ
ช่องสามไม่ติดเลยเนี่ยเป็นอะไรโอ้นี่พอดีมันขัดข้อง
ค่ะ อ่า
คำว่าสายมันขัดข้องให้ช่างทำอยู่
ค่ะ
นั่งรอเป็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ก็ยังไม่มา
อืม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 
แค่นี้แหละเขาบอกว่า เอ๊ะ เห็นว่ามีจานดาวเทียมมา
ค่ะ
พรุ่งนี้เธอลองไปถามถามราคานี้ว่าราคาเท่าไหร่
อืม ไปบอกเลยบอกไม่ดูแล้วเคเบิลทีวีเนี่ยเออ
บอกเลย ไม่ดูละทีนี้ตื่นเช้ามาผมก็ไปไปถาม
ค่ะ
ไปถามคนขายเขาดูครับคนขายเขาบอกว่า ชุดนี้เมตรเจ็ดสิบ
ค่ะ
ดูมีเขาก็ไล่ไป ชัดมาก
อืม
ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าแล้วก็ดูช่องมวย
ช่องได้เยอะ อืม
เยอะมวยปั้ม
อ่าฮะ
ก็ดูมีกีฬา
ค่ะ
มีเพลง
ค่ะ
ทีนี้ก็มา ผมไม่ค่อยอยากฟังตรงนั้นหรอกผมอยากฟังราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าเก้าพันห้าโอ้โห
อ่าอ่า โอ้เพลงเพลงเออเออ
กลับมาบอกแฟนเลย
อือหือ
เอาไหมเก้าพันห้าเขาบอกโอ้แพงขนาดนั้นเขาก็เสียงอ่อยเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอาไว้อีกสักพักหนึ่งก่อนเถอะ
อ่าฮะ
ผมก็วางเงี้ย
เวลาราคามันลดลง
เผื่อราคามันลดลงทีนี้พอมาอีกเดือนหนึ่ง
อืม
พอเดือนเดือนนี้แหละพอเดินว่ามีคนรู้จัก เขา เขาเป็นช่าง
ค่ะ
ก็ไปก็ติดรถเข้าไปอ่ะ
อ่าฮะ
เขาไปถามราคาเขาดู
ค่ะ
ถามไปถามมาบอกชุดหนึ่งสามพันเก้า
ค่ะ
เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งมาบอกสามพันเก้าไม่ได้มันต้องห้าพันเพราะว่าชุดเดียวเอง
อ๋อ ถ้าซื้อชุดเดียวเนี่ยห้าพัน
ครับ
อ่ามันมันก็ถูกกว่าเจ้าแรกที่เราไปถามนะ
คืออย่างนี้ เก้า เก้าพันห้าถูกกว่าอยู่
โอ้
ทีนี้ว่าปัญหามันว่าผมต่อรองว่า ห้าชุดเท่าไหร่
โอ้ นี่หัวการค้า
สิบชุด เท่าไหร่อย่างนี้ครับ
เออ แล้วพอเสร็จสุดท้าย
เอาสิบชุดเขาลดให้เหลืออยู่สามพันสอง
เฮ้ย ซื้อสิบชุดอะไรอ่ะ บ้านคุณก็ <laughs> ต้องการติดแค่ชุดเดียว แล้วก็คุณเองก็ยังไม่ได้แบบว่ามีฝีมือในการที่จะติดตั้งด้วยซ้ำอ่ะ
คือ ตอนนั้นยังไม่เป็นเลย
เออ
อะไรก็ไม่เป็นติดตั้งก็ไม่เป็น
ค่ะ เออ
ทีนี้ก็พอดีช่างที่ไปด้วยกันเขาบอกว่า ซื้อไปเลยสิบชุดเดี๋ยวผมไปติดตั้งให้
อ๋อ
เขาว่าอย่างนี้
อ่ะ เริ่มอุ่นใจ
อุ่นใจละ
ค่ะ
อุ่นใจกลับมาบ้านมาบอกแฟนซื้อมานะซื้ออะไรสิบชุดฮะสิบชุด
<laughs> ตกใจ
สิบชุดแล้วจะติดไปขายให้ใครเนี่ย
เออเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ขายให้ลูกค้าดูลูกค้าที่ขายของชำเอาเดี๋ยวยังไงเขาก็ยังไม่มีจาน
ค่ะ อ๋อ
ผมว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยตื่นเช้ามาก็ไปไปก็เสร็จแล้วตกลงเจ้านั้นเอาจริงๆ
อืม
เอาเอาก็ไปติดติดผมก็ติดไม่เป็น
ค่ะ
ทีนี้ก็ หาวิธีการยังไงทีนี้ก็โทรไปหาไอ้ช่างคนเนี้ย
ช่างคนนั้นแหละอ่าฮะ
เขาเขาก็มาเขามาเขาก็พาไปพาไปติด
ค่ะ อือฮึ
ผมก็เป็นลูกมือเขา
ค่ะ
จะไปตั้งเสาตั้งเอ้ยทำไมเขาตั้งเสาตรง
อ่าฮะ ค่ะ
มีระดับน้ำแปะด้วย
อืมอืมอืม
อย่างนี้ พอเขาตั้งเสาเสร็จเขาก็มาประกอบจานประกอบจานอะไรเสร็จเรียบร้อยเวลาเขาจะใส่หัว
ค่ะ
แอล เอ็น บี เขาบังผม ไม่ให้ดู
<laughs> เหมือนว่าอารมณ์ประมาณว่า
บังอะไรมา
รู้ว่ามีคนแอบมองเออแอบเรียนอยู่เออ
แอบดูแอบมอง ผมยืนข้างหลังแล้วยืนข้างหลัง แอบดู
เออก็มีแอบแอบนิดนึง
แอบแอบเนี่ยนิดนึงกันเอ้าไม่เป็นไรเขาไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไรไม่อยากไปจู้จี้เขา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
กลัวงานจะไม่จบ
อ่าฮะคือเหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีความรู้ทั้งทฤษฎีเลยแล้วก็ปฏิบัติเองเราก็ไม่ได้แบบว่าลงมือทำอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือได้อาศัยจากการมองแล้วก็การจำ
ไม่ ครับ ครับ มอง ครับเผอิญว่า วันนั้น ไป ไปเจอ เซลล์คนหนึ่งมันให้นามบัตร
ค่ะ อืม
นามบัตรสาขา โคราช
อ่าฮะ
ของคุณชวลิต
อ๋อค่ะ
มานามบัตรคุณชวลิต
เออเออฝ่ายส่งเสริม
ผมก็โทร
psi สาขาโคราชอ่า
ครับ คุณชวลิตก็โทรไปหาแก
ค่ะ
แกว่าเออนี่ผมจะซื้อจานหน่อยผมก็บอกงี้เลยผมซื้อจานนะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ ต้อง คุณต้องซื้อเป็นชุดนะชุดหนึ่งก็ชุดเท่าไหร่ชุดหนึ่งห้าสิบชุดห้าสิบชุดโอ้โห
อ่า อ๋อเป็นเซตเป็นอ่าเป็นแพ็คเขาอ่า
เป็นเซตใหญ่เลยเป็นแพ็คเขา เป็นชุดใหญ่เขาเลยห้าสิบเล็กกว่านั้นไม่ได้เหรอเอาเล็กกว่านั้นหน่อยผมตอนนี้ผมยังติดไม่เป็นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวพี่ยังติดไม่เป็นเหรอ เออพอดีเขาจะมีสัมมนา
ค่ะ
พี่จะไปไหม
อือฮึ
เอ่อค่าบัตรสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เพราะว่าเอามาเลยเอาบัตรมาเลยผมก็ว่าอย่างนี้เอาบัตรมาเลยตัดสินใจไปเลย
อืม ตัดสินใจเร็วด่วนเลยไปร่วมสัมมนาแล้วพอสัมมนากลับมาล่ะได้อะไรกลับมาบ้าง
เร็วด่วนเลย ไปร่วมสัมมนา ก็ได้ทั้งมุมการติดตั้งจานไปได้คุยกับช่างที่เขาเปิดใจเนาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่ว่าไปคุยเขาแล้วเออเราตั้งจานอย่างนี้แล้วไม่ได้
อืมอืมอืม
ทำอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ก็คุยกับเขาอ๋อ
ค่ะ
ต้องทำหมุนซ้ายหมุนขวา
อื
ต้องหมุนน็อตตัวไหนน็อตสี่ตัวอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าไปหมุนทีเดียวพร้อมกันหมดนะต้องค่อยๆหมุน
ม ค่ะ ค่ะ แล้วก็มั่นใจในการที่จะเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียมและ
ครับ ครับ
อ่าแฟนก็ขายของชำไป
ดังนั้น ครับ
เราก็มาทำในเรื่องของธุรกิจจานดาวเทียมอย่างเต็มตัว
ครับ
วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
วันนั้นก็ สี่ ปีห้าศูนย์ตอนนี้ก็หกปีหกปีนี้นะครับ
ค่ะ โอ้หกปีแล้วอืมถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของบุคลิกภาพของพี่เชอรี่เองนะคะรวมถึงมุมมองในการที่จะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างและเราคิดว่ามุมไหนที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับการทำธุรกิจของเขาได้
หกปีนี้ ก็มีคืออย่างน้อยๆที่ทำมาทุกวันตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาเนี่ย คืออาศัยความอดทน
ค่ะ
ขยันหน่อยแต่อย่าไปคิดนะถ้าเวลาเราทำงานอย่าห้ามคิดเด็ดขาด
ยังไงอะ
คิดว่าวันนี้ เราจะขายได้เท่าไหร่
อ๋อ
วันนี้เราจะได้กี่ใบ
ค่ะ
วันนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่
อืม
อย่าไปคิดผมเฉพาะตัวผมนะ
เหรอ
แต่ถ้าถ้าผมออกไปแล้วเนี่ยมันสบายใจเนี่ย เรามีเวลาคุยกับลูกค้าเขาเอาไม่เอาไม่เป็นไร
ค่ะ อือฮึ
ก็ทิ้งน้ำบัตรไว้ พอ เขาเห็นเรา ลักษณะว่าเราต้องการ ค้าขายในด้านนี้
ค่ะ
เขาก็มาหาที่บ้าน
อือฮึ
โทรศัพท์มา ทีนี้ก็ก็คือว่าความตั้งใจมากกว่า
ค่ะ
อยากให้ ทุกวันที่ออกไปเนี่ยผมจะไม่คิดอะไรนะ
อือฮึ
คิดอยู่อย่างเดียวว่า บ้านนี้เขาจะเอาของเราเปล่า
ค่ะ
จะซื้อไหม
<chuckles> แล้วจะทำอย่างไรให้เขาซื้อเออ
จะทำครับ จะไปไปหวังว่าวันนี้ต้องขายได้เยอะๆมันท้อถ้าเกิดวันไหนขายไม่ได้ล่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮไม่มีกำลังใจ
กลับมาบ้าน
ห่อเหี่ยว
ไม่มีห่อเหี่ยว
อืม คงเป็นอีกมุมมองดีๆนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจจากก่อนหน้านี้ที่บอกว่าการตั้งเป้าหมายในการขายแต่ละวันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่สำหรับพี่เชอรี่แล้ว การตั้งเป้าหมายอาจไม่ใช่ที่สุดของการทำธุรกิจ แต่จะทำอย่างไรให้เราสบายใจในการทำธุรกิจมากกว่า น่าจะดีที่สุดนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาถ่ายทอดมุมมองในการใช้ชีวิตและก็การประกอบอาชีพหลายๆอาชีพเลยที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเราคงต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ท็อปสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ยืนอยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับ ครับบางพลัดอิเล็กทรอนิกส์ครับ
บางพัดอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยเลยครับผม
อันนี้ก็คือเพิ่งสอบ
ค่ะ
ช่าง
อ่าใช่
มาตรฐานมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นแสดงว่าฝีมือเก่ามาก
เก่ามากครับคนนี้ประสบการณ์สิบปีแล้วครับ
พี่ท็อปฮะ เอาประสบการณ์สิบปีนะฮะแต่เกมวันนี้
ครับ
<laughs> พี่ท็อปฮะพี่ท็อปคิดว่าจะเก่าพอเอาชนะสายห้าได้ไหมฮะ
มั่นใจสองล้านเปอร์เซ็นต์
สองล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ โอ้โห psi สองบริษัทรวมกันเลยนะสองล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ในเมื่อมั่นใจกันทั้งคู่แบบนี้นะฮะ ความเห็นไม่ตรงกันการพนันย่อมเกิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศึกนี้จะเป็นศึกอะไรและใครเก๋ากว่ากันในกรุสมบัติเวอร์ชั่นข้ามฟากเจอกันจ้ะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะหลังจากที่ซ้อมกันเรียบร้อยนะฮะกุสมบัติเวอร์ชั่นข้ามฟากในแบบเก๋าเกมนะฮะไม่เก๋าจริงเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องยิงเป้าตรงข้ามของเราเท่านั้นและเล่นยกเดียวแล้วขอห้าเม็ดห้าเม็ดและตอนนี้ฮะทั้งพี่ท็อปและพี่บัญชาแม่ทัพของทั้งสองฝั่งนะฮะนั่งประกบข้างแล้วนะฮะและเราเปิดโอกาสให้นะเพราะว่าถือเป็นทีมเดียวกันนะครับถ้าเห็นว่าเพลี่ยงพล้ำจริงๆช่วยได้นะฮะช่วยได้นะครับแต่ว่ายิงคนละทีนะฮะยิงคนละทีนะฮะหมายความว่าฝั่งเดียวกันต้องยิงคนละทีนะห้ามยิงพร้อมกันนะฮะฝั่งเดียวกันนะฮะ มั่นใจไหม
ก็ดูแล้วน่าจะชนะ
ดูแล้วน่าจะชนะนะฮะ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าเก่าทั้งคู่แต่นาทีนี้ใครเก่ากว่าเท่านั้นเองกุเวอร์กุสมบัติเวอร์ชันข้ามฟากถ้าพร้อมแล้วยกเดียวจอดไปครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับจับตาดูครับเม็ดแรกจะมาจากใครฮะจะมา เมื่อกี้พี่ท็อปบอกแล้วนะครับว่าถ้าไม่ลงก็ให้เลยไปเลย โอ้เรียบร้อยฮะโอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเลยมาเร็วตั้งแต่ต้นยกมา ใส่ใส่ ไม่เข้าผมไม่ให้ อุ้ยเกือบแพ้โอ้ยตามมาแล้วครับคุณผู้ชมครับสายห้าตามโอ้ย เครียดเลย บางบางพัดแถมให้หนึ่งนะโอ้ยอีกเม็ดเดียวบางพัดอีกเม็ดเดียวครับ ที โอ Group ที โอ Group ดูฮะดูฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ไม่น่า ได้จานด้วยอ่ะ
นี่แหละเอาจริงแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
นี่
ตอนนั้นซ้อมตอนนั้นนะครับตอนนี้เอาจริง
คุณผู้ชมครับเก่าทั้งคู่ฮะแต่บอกแล้วนาทีนี้ใครเก่ากว่าท่านเองและก็เป็นที่ชัดเจนนะฮะว่าบางพัดอิเล็กทรอนิกส์จาก ที โอ Group เก่ากว่านะฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้ล้างล้างตาได้แล้วนะอ่า ตอนนี้เหม่อเหม่อกันแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามดูเทปหน้าฮะว่าใครจะย้ำแค้นใครนะฮะแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนดีกว่านี่คือจุดประสงค์ที่เรามาจริงๆเลยพี่หนุ่ยครับ
ครับ
ไหนๆก็ท้ายรายการแล้วบางพลัดของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนมีบริการอะไรบ้างแล้วก็เบอร์โทรอะไรบอกคุณผู้ชมเลยครับ
อ่าโอเคครับคือเราอยู่ท่าน้ำนนท์ครับชื่อเสียงก็โอเค
ครับผม ฮะ
นะครับท่าน้ำนนท์แล้วก็อยู่ตรงนี้มาก็ประมาณสักสี่ปีแล้ว
ฮะ
แต่ว่าทำจานมาจริงๆก็สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วนะ
ใช่
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเนาะมีลายหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปติดบ่ายนี้นะนี่เรื่องจริงเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหนี่นะฮะความเก่าของเขาสมมุติว่าถ้าอยากจะใช้บริการเก่าๆแบบนี้แล้วมาไม่ถูกเบอร์โทรสักหน่อยครับพี่หนุ่ยครับ
อ่า อ่าศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
เก้าหนึ่งแปด
ครับ
สี่สามหนึ่งแปดครับ
ครับผมนะฮะ
หนุ่ยครับ
หนุ่ยนะฮะช่างหนุ่ยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาตามมาดูกันดีกว่าว่าเทปหน้าตอนนี้ผมเริ่มมันแล้วนะฮะพุทธมณฑลสายห้ากับทีโอ
อ่าช่างหนุ่ยครับ
satellite ใครจะย้ำแค้นใครวันนี้พวกเราทั้งหมดจากทีโอ satellite และบางพัดอิเล็กทรอนิกส์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
สุดยอดมากจริงๆเก่งไม่เก่งอย่างเดียวเฮงด้วย พี่พี่ก็สุดยอด พี่ก็สุดยอดน้ำใจพี่นี่อย่างนี้